หน้ามอไอ้เหี้ย
โอ้โหไปไกลว่ะมอแหลกกล้วยน้ำไทย
กล้วยน้ำไทย
เดี๋ยวดูมาม่านะครับ
มันจะแตกหรือเปล่าวะ
ระเบิดแรงปะ
ก็แค่ป๊อก ไม่รู้ว่ะ
กูว่ามันเป็นบางอันวะ
เออ
ตบหัวแจ็คป๊อก
ไม่มีแล้วเหรอ
กูไม่มีแล้วล่ะถ้าถึงจุดเนี้ย มึงกดซะแน่นเลยไงไอโยมันอาจจะไม่ได้กดแน่นมาก
นี่ไม่ใช่ของลุงมึงซื้อมาเหรอใครซื้อมาวะ
ไม่ใช่ ของกูซื้อ กูเห็นมันมีมีผงชูรสกูอยากลองดู
เดี๋ยวแล้วลองเป็นไงอร่อยปะวะ
ถ้าไม่มีมีกูรู้สึกมันไม่ค่อยหิวน้ำกูซดน้ำไปหมดก็ไม่หิวอ่ะ
เหรอ
เออ
ดอรอกระเทียม
คืออะไรวะ
ดอรอเทียมโชควัฒนา
ดอของเทียม
คนคิดค้นเหรอ
กูไม่ระเบิดแล้วล่ะแจ็ค ลบไปเถอะ